เมนูแกงเห็ดฟาง แกงแบบสูตรบ้านๆ ไปทำกันเลยจ้ะ ตั้งน้ำประมาณ 600 ml จากนั้นใส่ตะไคร้ หอมแดง พริกแห้งลงไป แล้วก็ตามด้วยมะระขี้นกนะคะ จากนั้นพอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เห็ดฟางลงไป เห็ดฟางพี่ใช้ประมาณ 400 กรัมนะ ถัดมาเราก็จะมาทำการปรุงรสกันเลยจ้ะ ใส่เกลือลงไป ตามด้วยผงนัว หรือผงปรุงรสนั่นเอง น้ำปลาร้า และน้ำปลาใส่ตามลงไปเลยค่ะ บิ๊จะแกงประมาณ 2-3 นาทีนะคะ บิ๊จะไม่แกงนานเพราะว่าเห็ดนะคะ เขาจะมีความสุกไวอยู่แล้วเนาะ ในระหว่างที่รอเห็ดสุกเราก็จะมาใส่พริกลูกโดดลงไป ความเผ็ดตามใจปรารถนา จากนั้นนะคะเราก็จะมาคนให้เข้ากันเลย แล้วเราก็จะมาชิมรสตามใจชอบเลยนะคะ ของบิ๊คือปรุงครั้งเดียวคือได้เลยค่ะ อร่อยแล้วไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม จากนั้นนะคะ พอเห็ดสุกจนได้ที่แล้วเราก็จะมาใส่ชะอมลงไป ตามด้วยใบแมงลัก ใส่ต้นหอมหั่นท่อนตามลงไป แล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูแกงเห็ดฟางแบบบ้านๆของฉบับ Kruabaanbiz ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดูนะคะ เมนูนี้ง่ายๆทำง่ายมากเลยค่ะ สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตาม Kruabaanbiz ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ